หลังจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี สมัยพิเศษครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่จัดขึ้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาวันนี้ โดยพบสองในข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันจากในหลายๆข้อก็คือการถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติเมื่อวานนี้ สิบ กันยายน หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หอประชุมวัฒนยูณถลาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นครราชสีมา พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง เดินทางมาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง เรื่องเล่าจากแนวหน้าและการรักษาอธิปไตยของชาติ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ ศรีภูธร อธิบดี พร้อมบุคลากรและนักศึกษากว่า สามพัน คนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นขณะเดียวกันยังกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยย้ำว่าในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความจริงใจของทั้งสองฝ่าย หากตกลงกันได้ย่อมนำไปสู่การปฏิบัติจริงและช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น โดยการตกลงถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ประเด็นนี้ต้องดูความจริงใจของกัมพูชาก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นก็จะนำไปสู่การประชุม อาร์ บี ซี เพื่อหาแนวทางดำเนินงานต่อไป ประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดต้องหารือร่วมกันอีกครั้ง โดยฝ่ายไทยต้องการให้แต่ละประเทศรับผิดชอบพื้นที่ของตนเอง เพื่อความปลอดภัยและเป็นไปตามพันธกรณีสากล ส่วนกรณีข้อพิพาทปราสาทตาควายยืนยันชัดว่าเป็นของไทย พร้อมประท้วงในเวทีที่เกี่ยวข้องและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป อย่างไรก็ตามในอีก ยี่สิบ วันนี้จะเกษียณแล้วก็ไม่มีอะไรที่กังวลใจ เพราะแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพอยู่ก่อนแล้ว ช่วงเย็นวันเดียวกันนี้ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังย่านการค้าชายแดนช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ชายแดน พบกับนายอุทัยสมสุข พ่อค้าขายไก่ย่างข้างทาง บอกว่าปราสาทตาควายเรายังไม่ได้คืนเลย แล้วจะมาเปิดด่านซึ่งชาวบ้านชายแดนช่องจอมก็ยังไม่ได้อยากให้เปิด เพราะยังไม่สงบ อยากจะให้เอาตาควายคืน ทำไมถึงยอมง่าย อยากได้ตาควายคืน อย่าเพิ่งเปิดด่าน ถ้าเรานำสินค้าออกไปให้เขา เขาก็มีแรงต่อสู้กับเราอีก เขาก็แบนสินค้าเราอยู่ ทำไมเราจะอยากเปิดด่านให้เขา เมื่อเปิดด่านเขาก็จะนำทหารเขาที่บาดเจ็บเข้ามารักษาที่บ้านเรา แล้วคนไทยจะคิดยังไงมีทั้งคนล้มตายกี่คน อยากจะให้จัดการดินแดนปราสาทตาควายให้เรียบร้อยก่อนค่อยเปิด ส่วนที่นายกกัมพูชานายฮุนมาเนต ส่งหนังสือแสดงความยินดีนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล อาจจะเป็นเกมการเมือง เขาทำไมถึงมายินดี ประชุมกันปุ๊บ ก็จะเปิดด่านปั๊บเลยเหรอ ให้ฉีกสัญญาฉีก เอ็ม โอ ยู ให้หมดก่อน แล้วก็ร่าง เอ็ม โอ ยู ใหม่เข้ามา ไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม ชาวบ้านก็พร้อมอพยพทุกเมื่อ หากรัฐบาลหรือทหารสั่ง เรามีโอกาสเอาแผ่นดินเราคืนทุกจุด ก็ทำเลย อย่าเกรงใจ เกรงใจแบบนี้ก็เสียเปรียบ เขาก็มีโอกาสที่จะเอาปราสาทตาเมือนโทมคืน เขาก็เสริมกำลังเข้ามามากด้วย รัฐบาลจะคิดยังไง ถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อย ชาวบ้านชายแดนก็อยู่กันแบบนี้ คนก็ไม่มาเที่ยว ไม่มาซื้อของ อยู่อย่างหวาดผวาแบบนี้ ขณะที่สำนักข่าวอมรินทร์ค่ะ เขาก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์พ่อค้าที่หมู่บ้านแซไพร ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ และพ่อค้าคนดังกล่าวก็เปิดเผยว่าตนอยู่ที่นี่มานานแล้ว ตั้งแต่มีการเปิดด่านช่องสะงำใหม่ๆ โดยในช่วงแรกก็มีคนที่มาด่านค่อนข้างจะเยอะ มีคนไทยมาจากหลากหลายจังหวัด หนองคาย ยโสธรบ้าง เพื่อมาข้ามด่านไปเล่นคาสิโนที่ฝั่งกัมพูชา ส่วนคนฝั่งกัมพูชาก็มีข้ามมาบ้าง แต่ว่าเป็นการข้ามมาแบบวันต่อวัน มีบางครั้งที่แวะมาซื้อของที่ร้าน ตนก็เคยถามว่าจะไปไหน เขาก็บอกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานี บางคนมีพาสปอร์ตมาค้างคืนก็มี ซึ่งที่ผ่านมาตอนนั้นไม่เคยจะคิดว่ามันจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น เมื่อถามว่าหลังจากปิดด่าน การค้าขายเป็นยังไงบ้าง พ่อค้าก็บอกว่าก็ซบเซาไปบ้างจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขายของไปได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอจะได้อยู่ ตนก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตนไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะมีการเปิดด่านอีกครั้ง ถ้าเปิดด่านเดี๋ยวจะวุ่นวายอีกเหมือนเดิม ปิดตายแบบนี้แหละดีแล้ว ไม่อยากจะให้กัมพูชาเข้ามาวุ่นวายอีก หรือถ้าทำรั้วกั้นเหมือนปราสาทตาเมือนธม หรือที่ประเทศเวียดนามทำก็จะดีกว่า หรือถ้าเขาอยากจะข้ามมาก็ให้ทำวีซ่าหรือพาสปอร์ต มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรัดกุมไปเลย เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศไปเลย จะได้ไม่เกิดปัญหาอีก เรื่องของการสร้างรั้วกั้นพรมแดน ถ้ารัฐบาลจะเรี่ยไรบริจาคจากประชาชน ตนก็จะยอมให้ คนไทยมีตั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน เก็บคนละร้อยบาทตนก็ยอม ถามว่าอยากจะบอกอะไรคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พ่อค้าคนดังกล่าวบอกว่า ถ้าเขาอยากจะช่วยคนไทยก็ให้สร้างรั้วกั้นไปเลย กัมพูชาจะได้ไม่ลักลอบเข้ามาอีก